โอเคเมื่อไหร่ผมค่อยมาอัดตอนต้นคลิปใหม่แล้วกัน <laughs> ใช่ขี้เกียจอัดเปิดหัวเผื่อไม่ได้ใช้อะสวัสดีนะครับเพื่อนๆและคลิปนี้นะครับคือคลิปเปิดแพ็คของรางวัล Division Rival ชุดใหญ่ทิ้งท้ายช่วงเทศกาล Total Rush ทีม1ที่กำลังจะออกแพ็คไปในคืนนี้นะครับเพื่อนๆคือวันศุกร์ทีม 2 จะมาแล้วเอ็มบัปเป้เดบอยพี่โดกิสมันเดยองตรงนี้จะออกแพ็คไปและไม่มีโอกาสเปิดเจอแล้วนะก็วันนี้ถือว่าได้มาเปิดแพ็คกันชุดใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆทั้งของรางวัล Division Rival ของผมเองทั้ง ID หลักแล้วก็เอา ID ของ Harvard rtg มาเปิดในคลิปนี้ด้วยเพราะว่าผมดูแล้วว่าทีม 2 ผมไม่ค่อยมีตัวที่ผมอยากได้เท่าไหร่ผมอยากได้เอ็มบัปเป้อยากได้พี่โดอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวที่ผมชอบผมก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้จะ all in ลองดูรวมถึงมาเปิดของ ID ของโยด้วยนะครับมีแพ็คใน store เยอะมากแล้วก็มีแพ็คที่เป็น FIFA Point ด้วยต้องขอบคุณโยมากๆนะครับที่เอา ID มาให้เปิดกันในวันนี้นะรับรองว่าคลิปนี้เปิดแพ็คกันแบบจุใจแน่นอนยังไงก็ฝากเพื่อนรอดูกันจนจบคลิปด้วยนะว่าเราจะได้การ์ด Total Rush ตรงนี้เข้าร่วมบ้างไหมไม่ว่าจะเป็น ID ของใครก็ได้นะของผมของโยหรือ ID หลัก ID รองขอให้ได้เห็นสีเขียวๆแบบนี้ที่เป็นแอนิเมชันของการเดินแบบสวยๆหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อนๆโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ยังไงอย่าลืมช่วยกันไลค์คลิปนี้ถึงสัก100ไลค์หน่อยนะเดี๋ยวไปลุยเปิดกันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม EAFC 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับมาเลยครับเพื่อนๆ มารับของรางวัล Division Rival ใน ID หลักของผมเลย ผมได้ Division 3 นะเขาจะมี 75คูณ35 นะครับ เงิน 40,000 นะ แล้วก็ 75คูณ15 1 82 Team of the Week 1 อัน 84 PP 1 ใน 4 2 อัน แล้วก็ Mega Pack 1 อันนะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ Division 3 แล้วก็เก็บ win ครบ 15 win นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยก็ค่อนข้างเยอะนะสำหรับผมคือถ้าดวงมันดีอ่ะมันดีแน่ ตอนนี้ก็เป็นการ์ดพวก Total Rush ทีม1นะครับที่ผมเปิดในวันนี้นะตัวท็อปสุดวันนี้ที่มีโอกาสได้ก็จะเป็นเอ็มบัปเป้ดิสมันคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเดยองเดบรอยต่างๆ นานา แล้วก็มีการ์ด Team of the Week คาริมเกแฮมฮันเซนมาด้วย ซึ่งก็ค่อนข้างแพงมากๆครับ ก็หวังว่าเราจะได้เห็นการ์ด Total Rush บ้างแล้วกันเพราะผมยังไม่ได้เข้าร่วมอะไรเลย promo เนี้ยแต่ผมว่าไอ้84 PP อันนี้ของแรงนะ ธรรมดาแล้ว84 PP 1ใน 4เดี๋ยวมันออกตัวดีๆอยู่บ่อยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับ ตัวแรกเป็นโกเบอร์นะครับ จากดอร์ทมุนด์นะผู้รักษาประตู ไปที่อ๊บ เฮ้ยขายได้ด้วยเหรอเฮ้ยขายได้ของแพงๆเลยเพื่อนไม่ เอ้ยแม่งอุตส่าห์ขายได้ด้วยแล้วเนี่ยผมเพิ่งเห็น Team of the Week 82 บวก อ๋อผมรู้เลยว่าเป็นใครอ่ะโอ้โหเกนดูซี่แน่นอนแม่งผมแม่งคือมีแม่งอยู่คนเดียวอ่ะ What <laughs> นี่เก่าอาร์เซนอลใจด้วย ตอนสมัยตอนมันมาใหม่ๆผมชอบมันมากเลยนะเว้ย คือแม่งเหมือนแบบพวกนักเตะแบบกุลิตแก๊งอะ <laughs> Mega Pack แบบขายได้ครับอันนี้ Total Rush ไหม ไม่ใช่แล้วก็ไม่ walk ด้วยครับ น่าจะเป็นคอสติกเหรออ๋อเลดทาดิกเหรอ โอ้อะไรของมึงเนี่ย มึงให้อะไรกูไปเนี่ย เกลือจริงๆ ผมไม่เคยเปิดได้ของดีๆเลยว่ะ ของรางวัลอะไรวะผมเล่นมาจะเดือนหนึ่งแล้วเนี่ย ยังไม่เคยได้อะไรดีๆเลยแม่ง 75 คูณ 15 แบบขายได้ ไม่หวอเหมือนกัน <laughs> โอ้โห ช้ำว่ะ เบนไว้มาเอาเบนไว้มาปลอบใจหน่อยมาขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ ปลอบใจแหละมั้ง <laughs> รูดแม่งไปให้หมด อันนี้อันสุดท้ายสำหรับของผมแล้วนะครับ 75 คูณ 35 ถ้าอันนี้ออกดีที่ผ่านมาก็คือ รอดให้อภัยหมดเลยนะ ไม่ดีอ่ะ เซ็ง แม่ง เนี่ยมันได้อย่างเงี้ยมันจะเอาไปการ์ดที่ไหนไปทำไอคอนไอคอนนี่มันต้องพูดถึงแล้วไม่มีโอกาสทำได้หรอกมึงให้แต่อย่างเงี้ยมาเนี่ยโอ้โหดวงไม่ดีเลยผมมาต่อกันเลยครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาอยู่ในดีของโยแล้วนะครับมีแพ็คในที่ทำ quest มาผมไปนั่งทำ quest ของ Hybrid League Hybrid Nation ได้แพ็คตึงๆมาเพียบเลยแล้วเดี๋ยวเราก็มาซัดแพ็คใน store กันต่อด้วยนะเริ่มสตาร์ทเปิดกันเลยนะครับตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ Rare Player Pack นะครับอันนี้คือซอง 50,000 เลยนะ 1,000 FIFA Point ถ้าซองนี้อยู่ใน store ครับกองหลังสวีเดน ไม่ดีเท่าไหร่และ Mega Pack อันที่สอง อันนี้ก็ไม่เดินอ่ะ โอ้อะไรอ่ะ สันติกาโซล่านี่ดูนักเตะเก่าอาร์เซนอลนะเพราะเป็นขวัญใจผมเลยนะเมื่อก่อนนะครับ สองเท้าปะ นี่คาโซล่าของแท้ อนาคตไม่รู้จะมีโอกาสมาเป็นการฮีโร่ไหมผมว่าเขาใกล้เลิกมากๆแล้วครับสำหรับคาโซล่านะมีการมาด้วยนะวิ่งแค่70เองอะ Mega Pack บ้างล่ะ ขอบไม่มีขอบเลยนะครับโหนี่ซองดีๆทั้งนั้นเลยนะนั่นนะ อย่างน้อยก็เอา Shadow มาให้ผมสัก3อันได้ไหม Mega Pack เนี่ย เอ๊ดีใจกว่าได้นักเตะอีกเพราะอันละ 5,000 ตอนนี้คือหาซื้อไม่ได้นะ Shadow บอกเลยได้มานี่คิดได้เลยนะว่าเป็นเงินประมาณ 5,000 เลยสำหรับเคม Shadow นะครับดีใจกว่าได้นักเตะแล้วอ่ะตอนนี้อุ้ย Mega Pack เต็มเลยเอา Shadow มาอีก2อัน อันนี้ก็ไม่มีขอบนะ เฮ้ย เอา Hunter Shadow มา ข้างในมีโบโนนะครับ อุ้ยสายฟ้า 2 อันแม่งเงยจริงๆ และ Mega Pack อันที่ 3 มาแล้ว let's go ดีใจจริงๆ ตัวแรก โอเค เอเดอร์สันจากแมนซิตี้นะคะโอ้โหเดินเต้นมาเท่เลยนะเรา นะครับ ข้างในมีพิกฟอร์ดด้วยนะ Shadow อันที่ 2 ขอบคุณซองนี้คุ้มมาก ต่อไป Rare Player Pack ตัวที่2ไหม Back to Back Walk ไม่ได้ ตัวนี้ 83 ครับ ขออนุญาตข้ามนะ ไม่ได้เลยเหรอทำไมอ่ะ เร็วเร็วเร็ว อู้ปาร์ตี้กูจาโร่ตัวนี้ขายได้ครับ จากมาคีนะ นี่ก็ได้มาสัก20,000ได้ไหมตัวนั้นน่ะนะครับ เก่งมากเลยนะปาร์ตี้กูจาโร่ไปนั้นนะ82คูณ3อันนี้น่าจะเป็นบริการของเมสซี่นะครับโรดิโกเดเปานะ80คูณ5อันนี้ทำใน SBC นะเพื่อนๆ อย่าลืมไปทำกันนะ ใครเอ่ยอย่าบอกนะ หยุดเลยนะ หยุดเลยนะ ทีมงูเนี่ย ผมเบื่อจริงๆ <laughs> เมื่อก่อนนะผมจำได้ว่าการ์ดมันเก่งเลยเว้ยประมาณแบบฟีฟ่า20อะ20 21อะมันจะมีเดฟรายคนเนี้ยกับกองหลังของลีทีมอินเตอร์อีกตัวหนึ่งอะผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร คือเมื่อก่อนมันเก่งนะเว้ยแต่ตอนนี้มันวิ่ง60อะเพื่อนๆนะแพ็ค Team of the Week ไม่เดินนะ ก็จะได้เป็นใครเอ่ย ใครวะ <laughs> โอ้โห นี่เอา rate ต่ำสุดมาให้เลยนี่นะ 80 นะครับโพริโลล่านะครับเพื่อนๆนะ ไม่ออกเลยนะครับ ซองที่ไม่เสียตังค์นะ ต่อไปก็จะเป็นซองเสียตังค์บ้างแล้วนะครับใน store นะ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดแพ็คนี้กันนะ Deluxe Season Opener Shooting แล้วก็ Essential Total Rush Week 1 แพ็คนะครับ อันนี้จะซองละ 500 ส่วนอันนี้ซองละ 1,500 มี 2 อันนะครับ ก็จะเปิดแค่ซองสีสีสีนะ เนี่ยไอ Rare Player Pack คือซองนี้นะเพื่อนๆเปิดใน store 1,000 FIFA Point นะ ที่ผมเปิดไปเมื่อกี้ผมเปิดไป 3 ซองอะซองเนี้ย เอาเลยนะครับ Essential Total Rush Week 1 นะครับ แต่ซองเนี้ยวันก่อนนะผมมาเปิดใน ID พี่ลงก่อนเหมือนกัน มันไม่ค่อยได้อะไรเลยไอซองเนี้ยนะ จะได้เป็นตัว loan ซะเยอะ แล้วก็เป็นตัว loan แบบ stat ไม่สูงด้วยอันที่สอง เฮ้ย walk แล้วเว้ยอันนี้ โถ่เอ้ย เรานึกว่าจะได้เห็นแบบมิลิตาวอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆก็ต้องลุ้นการ์ด Total Rush อะผมอยากเห็น Total Rush มากกว่า มีใครได้เห็นหน้าไอ้เป้บ้างหรอปะผมว่ากดเข้าไปอยู่ในเว็บฟุตบินเนี่ยผมเห็นว่าทั่วโลกเขามีคนเปิดได้เป็นร้อยใบแล้วนะ ใช่ มีคนเอามาขายเต็มตลาดเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปเปิดจากตรงไหนกัน ผมไม่อยากรู้มากเลย ถ้ารู้ก็บอกผมด้วยนะ มันมีอยู่ในซองจริงหรือเปล่า ผมไปดูมาไม่มีคนขายเยอะมากเลยว่าเพื่อนๆ แต่ผมว่าไม่เคยเห็นว่าแบบใครเปิดได้เลยอันที่ 4 นะครับสำหรับ Essential Total Rush นะครับ ซองเนี้ย500 FIFA Point ผมว่ามันได้น้อยมากเลยอ่ะเพื่อนๆ นะครับ อันนี้คืออันสุดท้ายของ Essential Total Rush นะครับ ทั้งหมดเนี่ย 2,500 FIFA Point เนี่ยได้ดีสุดคือแค่กาเบียลเองเหรอ จริงดิ โอ้โห 2,500 ว่าต่อไปจะเป็นอันหนักแล้วนะ จะเปิดแค่ 2 ซองเท่านั้นนะครับ Deluxe Season Opener Shooting นะครับ อันนี้จะเป็นซอง 82 คูณ 20 มีโอกาสออกการ์ด Total Rush 15% แล้วก็ Team of the Week 28% นะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า สะบัดผมมาแล้วสะบัดผมสวงสวายมาแล้ว ไม่มี Total Rush นะ ลุ้น2ตัวนะ ผมว่าน่าจะมี2ตัวแหละเนาะโอ้โห โหแม่งเอ้ยอะไรกันครับเนี่ยพันเทอร์ โอ้นี่ดีสุดแล้วเหรอนี่สาบานว่าดีสุดแล้วเหรอเนี่ยนี่ดีสุดที่ให้ได้แล้วใช่ปะ ว่า88ตัวหนึ่ง86ตัวหนึ่ง85ตัวหนึ่งที่เหลือก็ stat น้อยหมดเลยครับแม้แต่ว่าจะเอาการ์ดไว้ไปทำไอคอนยังไม่ค่อยจะได้เลยนะเนี่ย 1,500 FIFA Point ซองเมื่อกี้ซองเดียวนี่กี่บาทเนี่ยเดี๋ยวผมดูราคาแบบประมาณซองละ500 บาทนะเพื่อนๆเมื่อกี้นะ1อันแล้วได้ดีสุดแค่ไลเต้นนะ อันละ 1,500 นะเพื่อน อันสุดท้ายของ ID ของโยอย่าให้จบแบบนี้ได้ไหม เย่ขอดีๆปิดท้ายหน่อยแล้วแพงซองสุดท้ายแล้วของโยเนี่ย โยสั่ง ID มาให้เปิดเนี่ย เร็วเร็วเร็วมาจังหวะนี้นะเพื่อน สะบัดผมมาอีกแล้ว อีกแล้ว มึง คู่เดิมเลย คู่นักเตะหญิงที่มันเล่นไม่ได้เนี่ยมึงให้เก่ง มึงให้ตัวเทพเหมือนไม่ได้เหรอวะ คีเอซ่านี่อาจจะดีนิดนึงนะคีเอซ่าตัวนี้แพงอยู่ครับก็เป็นเรื่องที่แบบดีใจได้นิดนึงเพราะตัวละเกือบแสนเลย อันนี้ดีอันนี้ซองสุดท้ายดีแต่มันก็ยังไม่ peak มากครับ จริงๆเราก็อยากเห็นการโทโทรัสอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับแต่ว่าคีเอซ่าเป็นใบที่เก่งจริงๆก็ได้เท่านี้เลยนะครับสำหรับ ID ของโยนะยังไงก็ขอบคุณโยมากนะครับที่เอา ID มาให้เปิดนะแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปเปิดปิดท้ายที่ ID Harvard rtg กันเลยครับมาครับเพื่อนๆนี่ก็คือ ID สุดท้ายนะครับที่ผมจะเปิดในคลิปวันนี้ก็คือ ID ของทีม Harvard rtg นั่นเองแต่อันเนี้ยผมไม่ได้มาเล่นซีรีส์ Harvard นะวันนี้ขอเอาไฮไลท์ในการเปิดแพ็คเนี่ยมาลงในคลิปนี้เลยแต่ถ้าเกิดได้ตัวอะไรดีๆเดี๋ยวผมค่อยไปแจ้งเพื่อนๆอีกทีใน EP หน้านะครับนี่คือ ID Harvard rtg นะให้ดูอีกทีนึงนี่ไหมHarvard ทศาเล่นกองหน้าอยู่นะครับก็ได้ Division 4 นะครับสำหรับ ID นี้นะ D4 แพ็คก็จะน้อยกว่า D3 นิดนึงที่ผมเปิดไปตอนต้นคลิปนะครับก็จะได้แพ็คประมาณนี้เลยเงิน 30,000 75คูณ25 75คูณ15 mega pack แพ็ค inform อันหนึ่งแล้วก็ 84 PP 1 ใน 4 นะครับเอาเลยลุย PP อันแรก อู้ได้เข้าร่วมแต่อย่างนี้มึงไม่ต้องให้มาก็ได้ปะ เออมันขายได้นี่หว่าขายได้10,000 แม่งไม่ดีใจเลยเพราะมันตัวถูกสุดครับ mega pack ไม่ work นะขายได้หมดเลยนะครับนี่น่าจะเป็นดานิเอลโอโมนะเป็นบาร์เซโลนานะครับ ดานิเอลโอโมนะผมขอข้ามมาแล้วกันนะ โอเคโอเคแพ็ค inform อันเส้นมา ไม่ใช่ inform ผมได้ตัวนี้นะครับพาวิดิส75คูณ15 total รัดแล้ว ไม่เอานะ อ๋อ อีกแล้ว พอแล้ว เป็นไว้อีกแล้วอันนี้คืออันสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ75คูณ25แล้วเดี๋ยวเจออีกทีในคลิปหน้าเลยนะ แล้วก็จะมีแพ็คจาก quest โหมดรัดด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมรับไปเปิดกันเลยนะในนี้ก็จะมีคะแนนของโหมดรัดนี่หรือจริงๆมันขายนิดเดียวเองต้องไปเล่นอีกตาหนึ่งถึงจะได้ทั้งหมดแต่ว่าผมพอละวันนี้เล่นไปหลายตาแล้วนะครับได้มามี80 PP แล้วก็มีแพ็คนิดนึงนะครับไป PP 80 PP ก็เปิดไปเลย ได้มาเป็นรูเบนเนเวสนะครับ ซองไม่ค่อยใหญ่มากหรอกมั้งแต่ว่าได้หลายซองอยู่นะครับในนี้ quest ที่ได้อีโตะนะจริงๆก็ใกล้ได้แล้วนะครับเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะมีอะไรบ้างเอ่ยนะมี PP หมดเลยนะครับ83 PP 82 PP 80 PP 75 PP เรียงระดับความสูงของการ์ดไปเลยนะครับจากเล็กไปใหญ่ ขอการ์ด Total Rush หน่อยได้ไหม80 88เอานะ rate สูงขอบคุณครับ82 1ใน3 Total ไม่มีเลยแม่ง82ออก83และ83ออกเท่าไหร่90ไม่ได้ได้87นะครับมีอะไรเอ่ย PP 75กับ75นะครับ เลย ปึ๊บ โอ้โหกูถามจริงอีกอันนึง อะไรดีโอซะด้วยอู้คาวาฮาวเอาครับต่อไปก็จะเป็นของรางวัล season นะครับเลเวล8เลเวล40เลยนะครับ87คูณ3แล้วก็เลเวลครบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็ค่อนข้างตึงเลยนะเพื่อนๆก็บล็อกทุกตัวแน่นอนยังไงก็เดินอย่างแย่สุดก็คือได้873ตัวซึ่งขออย่าเป็นแบบนั้นเลยนะ <laughs> อย่าเลยนะขอ อย่าเชียวอะช่วยทีเถอะนะ87คูณ3 RTG please ขอนักเตะที่เปลี่ยนทีมหน่อย อ้าวมึงมาดิ ปังโอ้โห อย่างนี้สิถึงจะเรียกว่าเปลี่ยนทีมจริงๆโอ้โห yes คลิปนี้ มาได้ดีที่ของรางวัลเลเวล40ครับเพื่อนๆอู้โฟเดนอีกตัวหนึ่งอูสมิธตัวนี้เป็นตัวที่ผมรักเธอมากนะครับ skill 4 weak 5นะครับกองหน้าปีกขวาเล่นปีกขวา RW นะจริงๆก็ต้องเล่นกองหน้านั่นแหละแล้วก็สามารถใช้ Low Advance Forward ไปได้ก็ค่อนข้างเก่งมากๆเลยครับสำหรับตัวนี้น่ารักด้วยนะครับราคาก็ถือว่าแพงมากๆก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดในรอบหลายๆ EP เลยนะครับดีใจมากๆที่ได้มาแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเป็นลำบากใจในการจัดทีมอีกทีสำหรับ ID Hub RTG ก็หมดแล้วนะครับ ทีแรกนึกว่าคลิปนี้จะจบแล้วนะครับเพื่อนๆ มีแพ็คจาก ID ของพี่อลงกรณ์อีกพี่อลงกรณ์เก็บแพ็คเอาไว้ทั้งของรางวัล Division Rival แพ็ค Max 87 Icon Base Icon วันนี้มีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะ หวังว่าจะมีตัวดีๆออกทิ้งท้ายคลิปวันนี้หน่อยนะ ทีนี้ก็จะจบแล้วนะเนี่ยมาดูกันเลยครับว่าจะมีอะไรบ้างนะ เปิดเยอะจริงๆวันนี้ชุดใหญ่ทิ้งท้าย 73คูณ2ได้มาเป็นใครเอ่ย อู้วอลเกอร์ เอ๊พี่อลงกรซื้อมาด้วย ขายดิครับ รออะไรอยู่ ตัวละ50,000นะพี่ชาย เอาไปเลย77คูณ7บ้างล่ะ Come on come on ไม่ได้ ใครเอ่ย เหมือนจะเป็นโอเลวัตกินนะ ผมเห็นทรงผมที่แบบตั้งตระหง่าแบบนั้นเนี่ย ใช่นายแน่นอนเลยนะ รู้เลยนะนี่สัตว์85นะครับเพื่อนๆนะ เก็บไปครับ ตัวเรทจะเต็มแล้ว ต่อไปก็จะเป็น77คูณ7อีก1อันนะ ไป walk หน่อย ไม่ walk นะครับ ทีมชาตินี้มานี่หมดลุ้นเลยนะ น่าจะเป็นธงไอซ์แลนด์หรือเปล่าครับนั่น 82 Team of the Week Pack อันนี้ก็น่าจะของรางวัล Division Rival นะครับ ไม่น่าดีนะตัวนี้นะครับใครเอ่ย 82 75คูณ15แรโก วิคาริโอ อะไรไม่แพงกันดิตัวเนี้ย วิคาริโอนะครับ ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะผมว่าที่เหลือเรา quick sell ได้เลยนะครับเหลืออีก2ซองนะ75คูณ35อันนี้เป็นของรางวัล Rival นะน่าจะ rank 3หรือ rank 2เนี่ยแพ็คนี้เดือดมากเลยนะเนี่ยเพื่อนๆมีถึง35ใบเลยครับมาดูกันนะ Total Rush ต้องมา ไม่ได้แล้วก็ไม่ walk ด้วยอ่ะหรือจะเชื่อมึงพูดจริงปะเนี่ย เอาจริงดิ เฮ้ย75คูณ35แม่ง อันนี้ rate นี่เอาอะไรไม่อยู่นะไม่มีอะไรเอาหยุดแล้วครับ ตรงนี้หนักจัดเรื่อง rate การ์ดเนี่ยบอกเลยอันนี้คืออันสุดท้ายของคลิปนี้อย่างจริงๆแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นแพ็ค Max 87 Base Icon นะครับที่เป็น SBC Icon ได้เพิ่งมาใหม่นี่จะเป็นการเปิดครั้งแรกของผมเลยนะเพราะว่า ID ของผมเองอะผมไม่มีการ์ดเปิดเลยนะครับตัวดีๆแจ่มๆก็ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่อลงกรจะได้ใครปิดท้ายวันนี้กันครับมา อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ เอานะตรงนี้เอานะ เย้ วู้ เออ ดีไหมฮะ โอแบบปีแลนว่า ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยครับเพื่อนๆพร้อม finesse shot ทอง ตัวนี้ skill 4 weak 4นะครับ ได้ finesse shot ทองผมบอกเลยเพราะเล่นปีกซ้ายน่าจะปั่นโหดมากๆนะครับ มีส่งทะลุช่อง technical flair quick first step ด้วยนะครับ ลงตำแหน่งปีกซ้าย ถ้าลงปีกซ้ายแบบ LM เนี่ย จะไม่ได้มี low pass นะ จะมีตรง wide playmaker ซึ่งไม่เป็นอันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และคลิปนี้ก็ขอทิ้งท้ายลงที่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะแล้วเดี๋ยวรอบหน้ามาเปิดกันอีกเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาให้ผมเปิดให้แบบนี้ ก็มาเปิดใน stream ได้นะครับ มาใน stream แล้วก็บอกได้เลยนะจะใน Discord หรือในเพย์ก็ได้นะครับ ก็ถือว่ามาลุ้นด้วยกันเผื่อเพื่อนๆมาเปิดใน stream ผมอาจจะได้ตัวดีๆแบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อนๆยังไงก็เดี๋ยวเจอกันทีในคลิปรอบหน้าทุกคนอย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกันกดติดตามให้ผมหน่อยนะบ๊ายบายสวัสดีครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC 25 โหมด Ultimate Team เนี่ย สามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับ ว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ